แฟนพ่อไม่ได้มา
เอ้า
เอ้ยเอาเปิดเปิดเปิดให้คุณยายหน่อย
กล้องยายอยู่ไหน
แล้วเป็นไง
เอา
ยายอะไร
เปิดให้คุณยายหน่อย ไหนไหนน้องน้องน้องพลอยเปิด
อืมขอบคุณค่ะ ไหนไหนไหนเอากล้องมาก่อน
น้องพลอยเปิด
เปิดพะนะ
เปิด เปิดตั้งที่ออกไหมลูกงะออกนั่นสิไหม
เปิดพะนะ งะงะ
เอาอุ้ยเอ้ยเอ
ว้ายงะออกเป็น
้
โอ้ยโอ๊ย
เอา
เอ้า
ปุ่นไหมอันเอาไหม
นี่อันเอาไหมนี่อันเอาไหม
เอาให้คุณยายไหมใส่
เอาเอาสวมให้ใคร สวมให้ยายเฮ้ย
สวมเลยสวมเลย เออเอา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 
สวมให้ยายหน่อย เอาเอาไหมก็วางอันนี้ก่อน
เอา
วางอันนี้ก่อน วางอันนี้แล้วก็สวม
เอา
เย
เอ้ย
เออ
เอาเขาอีกเอาเขาอีกเอาอีก
้ โอ้ใหญ่เว้
เออ
ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ครับ
สุขภาพแข็งแรง
ครับผม
ต่อสู้กับน้องเพชรน้องพลอย
เอาขอบคุณค่ะก่อนขอบ
พลังเยอะๆ ขอบคุณค่ะก่อน
จะฟังฟังขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่
เอาหอมแก้มหอมแก้ม
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มคุณ
ะ
หอมแก้มคุณยายเหรอ
ยายก่อน หอมแก้มยายก่อนลูก หอมแก้มยายก่อน
หอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อน หอมแก้มยายก่อน
หอมแก้มยายก่อน
หอมพ่อด้วย
เออเอาหอมพ่อ
หอมพ่อด้วย หอมพ่อด้วย
หอมพ่อด้วย
หอมพ่อ
หอมพ่อด้วย
หอมพ่อก่อน หอมพ่อด้วย
เออบ่ได้มาแบบวันที่หนึ่งที่สองไม่ได้มา
เว้ย
สิ้นเดือนเก้าสามสิบนะ
ขอบคุณครับ
เอาปิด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 ปาดเปิดก็เป็นบอกเฮ็ดจังซี่ก็เฮ็ด
นี่ใส่พอดี
อืม
ใส่พอดีแท้
ใส่นิ้วกลางก็ได้มันยังเศรษฐี
เศรษฐีบ่นี่
อ่า
มันยังอื่นเขาเอื่นว่าหยังอะ
อ่าแม่เดี๋ยวเด้อ
เรียกทรัพย์เรียกทรัพย์
อืมนุ้ยใส่ไว้แล้วเอ๊ะใส่ไว้เหมือนเดิม
อรดีเพิ่นสิได้มาอยู่ เพราะว่าเรียนน้ำเฮาแล้วมา เพราะว่ามือรุ่นเพิ่นต้องบินขอนแก่น
วางหัน
ว่าเพิ่นสิพาไปกินข้าวซ้ำสูงว่าซั่น
เข้าไปใส่วะ
ฮะ
ยี่สิบ
เฮาเฮาเฮาเรียนอันนี้แล้วเฮา
เขาน่าจะอยู่ยี่
สิบเก้าแล้วยี่สิบเฮาไปยโส
นำกันแล้วก็ยี่สิบเอ็ดอำนาจ
เอ้ยยโส แมนมันยอมนาจมาบ่ได้มันอยู่โซนเดียวกัน
อำ อำนาจแล้วก็ศรีสะเกษ
ครับคันมาก็ต้องตีตามไปอีก
สองมื้อ
เออไปห้ามยามาเด้อ
แล้วจ้า
ให้พี่มัดพายามา
จ้า
อยากจะมาแต่วันที่ยี่สิบบ่ทัน
มาเล่นพี่อ๋อมาเล่นพี่เฮ้ยใส่ช่วยช่วยกันเลยนะยายใส่ให้ยายใส่ให้เย็ดไป
เอ๊ะคุณหนึ่งหลับเหรอ
รอบ่ไหวตาเมื่อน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 
เอานี่นี่